พบกับ Milestone Trading Mission นะครับ เพียงแค่คุณเนี่ยเทรดกับ Bitazza Thailand ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ถึง 31 กรกฎาคม 2568 นี้นะครับ
มีรางวัล FDS สูงสุด 1,868 FDS
ก่อนอื่นทุกคนนะครับมาทำความรู้จัก Freedom Shards นะครับหรือว่า FDS กันก่อนเลย คือแต้ม Metaverse นะครับที่เสริมสร้าง loyalty แล้วก็เพิ่มการมีส่วนร่วมของผู้ใช้งานทุกคนนะครับ โดยผู้ใช้งานเนี่ยสามารถนำแต้ม Metaverse ที่ว่านี้นะครับไปแลกของรางวัลในโลกดิจิทัลแล้วก็ไปแลกสิทธิประโยชน์ในโลกความเป็นจริงได้ด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่นสิทธิ์ VIP ในกิจกรรมพิเศษต่างๆ และแลกของรางวัลในร้านค้า Shards ซึ่งเจ้าแต้ม FDS นี้นะครับเป็นแต้มที่ไม่มีวันหมดอายุนะครับผู้ใช้งานทุกคนสามารถสะสมเพื่อรอโอกาสและประสบการณ์ใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องครับมีทั้งภารกิจที่ 1 แล้วก็ภารกิจที่2นะครับใครที่สนใจเข้าร่วมสามารถกด pause เพื่อดูรายละเอียดได้เลยครับ เมื่อคุณทำตามกติกาที่เรากำหนดแล้วนะครับ คุณสามารถรับรางวัลด้วยการกดเก็บที่หน้าภารกิจ โดยรางวัล FDS ของคุณนะครับจะถูก AirDrop ไปที่ Wallet บัญชี Freedom World ของคุณนะครับ และแน่นอนว่าตัวบัญชี Freedom World และบัญชี Bitazza Thailand ต้องเป็นอีเมลเดียวกันนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับ สามารถกดไปที่หน้าภารกิจบนแอป Bitazza Thailand หรือใครเนี่ยที่อยากรู้ว่า FDS คืออะไรนะครับก็กดลิงก์ในแคปชั่นเพื่ออ่านดูได้เลยนะครับ
คริปโตเคอเรนซีและโทเคนดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ยอมรับได้